เน้นๆรวมๆเนี่ยจะหลักแสนไปแล้วนะคะบอกแล้วว่าเว็บตรงของเราเล่นง่ายแตกง่ายแล้วก็ถอนได้ไวด้วยนะแม่รอบนี้จวดไปอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาเจอกันที่เกม Piggy Go เต้าหมูนำโชคของเรานั่นเองนะจ๊ะแม่ งบในวันนี้เนี่ยพกมาไม่มากไม่มายเลยนะคะคือแบบโอ้โหน้อยนี้ก็จะปริดน่ารักมากๆเลยแค่10 บาทเบาๆเริ่มต้นกันที่เป็นขั้นต่ำสุดเลยนะคะนั่นก็คือ1 บาทเท่านั้นเองนะแม่โอเค ดอกนี้คือเลิศมากสาว50 บาทนี่ได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเนาะด้วยความที่วิธีการเล่นของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตังค์ล้วนๆนะคะตังค์เพิ่มก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าตังค์ของเราลดลงก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะคะและคือเกมนี้ที่พาเพื่อนๆมาเล่นก็เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเอง และตอนนี้ได้อีกแล้ว150ก็นั่นแหละจ้ะไม่ได้เล่นบ่อยนะคะก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นนั่นเองเนาะแม่และเมื่อไหร่ที่ตังเพิ่มก็เพิ่ม bet สิครับท่านแล้วก็ไปกันต่อยังไง จวดเขาให้แม่รอบนี้สวยไหลต่อไปเรื่อยๆไหลต่อไปยาวๆดอกนี้งานนี้ได้กำไรมาอีก100 บาทนะจ๊ะเราก็จะต่อไป เรื่อยๆยาวๆโอ้โหดอกนี้คือสวยจึ้งมากแม่หลักพันกันไปเลยนะคะโอ้โห สวยเกินไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเพิ่ม bet แล้วก็จวดป่าจวดป่าเรื่อยๆยาวๆจ้ะแม่จุดนี้โอ้โหดอกนี้ได้มาอีกแล้ว500 บาทจุกๆกันไปเลยจ้ะสาวจวดแม่จวดจวดเรื่อยๆจวดยาวๆรอบนี้ดอกนี้ยังไงสาวโอเค งานนี้สวยไหลไปอีกไหลไปอีกจวดไปอีกจ้ะแม่ ได้อีกแล้วอ่ะคือดีงามได้เรื่อยๆกันไปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอเลยเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูเนาะถ้าหากว่าได้ผลจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะสาวรอบนี้จะจึงถึงใจอีกแล้วแม่ยังไงยังไงตูม 20,000 จุกๆเอาสิครับท่านไหลจุเลยจ้าไหลยาวๆรอบนี้วันนี้เราคือแบบจะเล่นกันเรื่อยๆจนกว่าจะได้กำไรได้มากที่สุดให้จะมากได้นะคะรอบนี้ดอกนี้ได้กำไรอีก 30,000โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไงได้อีก 8,000 จ้าแม่ สำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยแบบเรานะคะมีงบแค่10 บาทก็เล่นได้เนาะอย่างเช่นวันนี้เราก็พกงบมาแค่10 บาทยังเล่นได้เลยไหลตัวเลยจ้าไหลยาวๆเรื่อยๆดอกนี้ตูมคอยอีก 2,000 กำไรหน่อยๆเน้นๆรวมๆเนี่ยจะหลักแสนเวลานะคะบอกแล้วว่าเว็บตรงของเราเล่นง่ายแตกง่ายแล้วก็ถอนได้ไวด้วยนะแม่รอบนี้จวดไปอีก 30,000 บาทโอ้โห อย่างที่ว่าแหละ งบน้อยทุนน้อยเล่นได้สบายๆเลยจ้า โอเค ดอกนี้ได้กำไรหน่อๆจึงๆอีก12,000จะสาวไหลอีกไหมยังไงจะโอ้โหได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นอนเนาะนอนเนาะ15,000ไปเลยจ้าแม่โอ้โห กำไรจวดไปอีกสักดอกหนึ่งเราก็จะจบเกมก็จะพอใจเลยนะคะรอบนี้ดอกนี้ได้อะไร ว่าไปว่าไป โบเขาให้15,000จ้าสาวหุยดีอะปังมากนะเอาดีๆปั๊บปั๊บกำไรนี่คือโผล่ไปที่160,000เลยนะคะจากต้นทุน10 บาทเบาๆโคตรจึงโคตรจวดถ้าอยากลองเล่นแล้วได้กำไรแบบจุกๆจึ้งๆแบบนี้นะคะก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเพราะว่าเราเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นั่นเองจ้าโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย